ก่อนจะมาดูเหรียญเรามาฟังประวัติพระครูพรหมทอง วัดคูหาภิมุข หรือวัดถ้ำยะลา หรืออีกชื่อคือ วัดหน้าถ้ำกันก่อนนะครับ ประวัติโดยสังเขปคือ พระครูพรหมทองมีฉายาว่าจันทสิริ เป็นเจ้าอาวาสวัดคูหาภิมุขรูปที่สี่ขณะที่ครองวัดท่านได้พัฒนาถาวรวัตถุขึ้นหลายอย่าง เช่น บูรณะประติสังขรณ์องค์พระพุทธไสยาสน์และพระพุทธรูปภายในวัด สร้างบันไดชั้นล่างเพื่อเป็นทางขึ้นถ้ำพระนอน และถาวรวัตถุอื่นๆอีกมากมาย ท่านพระครูพรหมทอง มรณภาพเมื่อพ.ศ. 2470 ฉะนั้นเหรียญพระครูพรหมทองรุ่นแรกที่สร้างเมื่อพ.ศ. 2478 จึงเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นในภายหลังโดยเจ้าอาวาสรูปต่อมา ซึ่งเป็นศิษย์สายตรงของท่าน คือพระพุทธไสยารักษ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดถ้ำพระนอน ในช่วงพ.ศ. 2475 ถึงพ.ศ. 2528 เพื่อแสดงความเทิดทูนเชิดชูเกียรติของท่าน เหรียญพระครูพรหมทอง วัดคูหาภิมุข รุ่นปีพ.ศ. 2478 ที่นำมาแสดงนี้เป็นข้อมูลที่เผยแพร่ในนิตยสารสปิริตปีค.ศ. 2006 ในคอลัมน์ศึกษากับเซียนเหรียญโดยคุณเพชรท่าพระจันทร์ เหรียญนี้เป็นพิมพ์นิยมทำด้วยโลหะเนื้อเงินชนิดเดียว เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้หายาก ทางวัดเลยทำเหรียญย้อนยุคมาหลายครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นหาก็ระวังกันให้ดีนะครับ จุดสังเกตในการพิจารณาเหรียญนี้ ถ้าด้านหน้าเหรียญจะมีจุดพิจารณา2จุด จุดแรกก็คือ ดวงตาหลวงพ่อ มีการแกะดวงตาที่ให้ความรู้สึกเหมือนจริงมากที่สุดในเหรียญภาคใต้ในยุคสมัยนั้นด้วยกัน จุดที่2ช่างแกะเหรียญแกะหนวดเคราของหลวงพ่อเห็นชัดเจน สำหรับด้านหลังจุดพิจารณามีด้วยกัน3จุด จุดที่1ตัวอักขระขอมที่เรียกว่าตัวเถาะตรงหัวมีเส้นแกะเกิน จุดที่2ตรงคำว่าที่ระลึกสระอึแกะตัวลอยไม่ติดกัน ตำแหน่งที่3ตัวอักษรขอไข่ปลายหางเป็นเส้นแกะเกินสำหรับผู้ที่อยากเก็บสะสมควรจะต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างถ่องแท้นะครับ เนื่องจากมีการทำย้อนยุคกันหลายครั้ง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านสนุกกับการสะสมวัตถุมงคลนะครับ สวัสดีครับ